การดูแลน้ำหนักของคุณแม่ตั้งครรภ์ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เวลาที่ผู้หญิงนะคะมีการตั้งครรภ์เนาะเราไม่ถึงขั้นต้องลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าเราต้องดูแลน้ำหนักให้มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนได้ว่าเอ้ยจริงๆเกณฑ์มันคือเท่าไหร่ถูกไหมคะคราวนี้แล้วเราจะดูแลยังไง ให้เราไปลดน้ำหนักหักโหมทำ IF หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะ เราจะไม่ทำ IF เราจะไม่มีการเหมือนกับอดอาหารหรืออะไรกันในช่วงนั้นเลย แต่ว่าให้เราอะค่ะควบคุมน้ำหนักด้วยการที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างเช่นเราเคยกินข้าวขาวเราอาจจะกินข้าวกล้องอย่างนี้นะคะเรากินขนมปังธรรมดาเราอาจจะเปลี่ยนเป็นขนมปังที่มันไม่ขัดสีแบบนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเรียกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ก็คือเราย้อนกลับไปดูพวกคลิปที่แบบเกี่ยวกับค่า glycemic index อะไรพวกอย่างนี้ก็ได้เนอะเราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องกินคาร์โบไฮเดรตแบบไหนเชิงซ้อนแบบไหนตัว glycemic index ต่ำๆแบบไหนอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งพวกเนี้ยค่ะมันคือจะทำให้มันเหมือนกับว่าเป็นทำให้เราอะได้รับตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอยู่ในช่วงที่เหมาะสม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เลี่ยงขนม คือใช้คำว่าเลี่ยง เพราะว่าถ้าอดไม่ได้จริงๆ ให้กำหนดเป็นเวลาหรือว่าให้จำกัดปริมาณนิดนึง เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าฉันท้องฉันอ้วน ฉันกินอะไรก็ได้ อันเนี้ยมันส่งผลเสียกับเด็กทารกที่อยู่ในครรภ์แล้วเราก็จะต้องมาดูแลเขามากเป็นพิเศษตอนที่เขาคลอดออกมา ซึ่งเชื่อเถอะค่ะ แค่เขาเป็นทารกปกติธรรมดาเนี่ยค่ะ ก็มีวิธีการบริหารจัดการที่ยุ่งวุ่นวายพอสมควรและถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ต้องดูแลมากเป็นพิเศษ อันนี้จะวุ่นวายเราหนักเลยนะคะ ก็ลองดูค่ะแล้วก็เก็บไปปฏิบัติตัวเนาะคราวนี้เรื่องเกี่ยวกับ การออกกำลังกายเนาะให้เราอะค่ะออกกำลังกายเน้นไปที่การออกแบบ cardio ก็คือการออกแบบต่อเนื่องแต่เบาๆไม่ต้องแรงนะคะ อย่างเช่นเดินในน้ำก็ได้หรือเดินในหมู่บ้านปกติก็ได้ไม่ต้องถึงขั้นวิ่งแบบนี้ค่ะ ก็คือให้เราทำแบบนี้ค่ะประมาณ 15-30 นาทีแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราดื่มน้ำเยอะๆให้ได้ประมาณ 8-10 แก้วในแต่ละวัน แค่นี้ค่ะ คิดว่าถ้าเราทำได้แบบนี้จริงเหมือนง่ายนะคะ แต่ถ้าเราทำได้จริงๆอะค่ะ น้ำหนักเรามันก็จะอยู่ในเกณฑ์จริงๆอะนะคะ แล้วก็จะส่งผลให้ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแน่ๆค่ะ ก็ฝากเอาไว้อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กเอาไว้จะได้มีเคล็ดลับในการดูแลแบบนี้ แล้วก็แชร์คลิปกันต่อๆไปเยอะๆเลยนะคะจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ